เป็นมันกินอะไรอิ่มแล้ว
แก่แก้ม
งามมึงนั่งกินข้าวกับน้ำปลา
โอ้ยเดี๋ยวตัวฉันเนาะลูกเอ้ยดีแล้ว
ให้ผู้ให้ผู้ชายกินเนื้อ
จำน้ำเขาเนี่ยลูกจำเนี้ยขอจำน้ำเขาเนี่ย
แซ่บบ่
เนี่ย
คือส่งเพียงเฮี้ยง
จำหน่อยเนี่ย
ขอจำน้ำเขาหน่อยจำหน่อยเดียวจำจำปลายถั่วก็ได้แต่ปากถั่วนะลูก
เอา
จำปลายถั่วไหมลูก
มันกูจำจักหน่อยนี่
โอ้ยตัวเนาะ
มันเหี่ยแล้ว
นี่นะชีวิตกับเธอนี่แหละ
เออ
มันไม่มีอย่างการันตีได้ดอกว่าเฮาสิถึงผู้ชายเทมือใด
กินโลดโอให้มันกินตัวอิ่มแล้วนะ
ถ้าเฮามีเงิน
มีแค่น้ำปลาก็ได้
เขาบ่เทมือนี้ เขาก็สิเทมือรุ่นคือเก่า
จะแซ่บ
เขาบ่เทมือรุ่น
ดีเนี่ย
แซ่บบ่
เขาก็รอใส่เงินจะว่าเหมือน ชีวิตกระเทยกับเรื่อง
ให้ดมก็ได้ดอก
อิ่มแล้วก็ไปเต้นให้จุกแล้วออกปากเลย
มันจะสิหัก
จักหน่อยนี้
เขานี่ นี่แหละแดนเขาว่าเขากินเนื้อเขากินน้ำ
เออ
น้ำปลาเด้
ได้กินน้ำแค่ตัว ได้เจ๊ขวดน้ำปลา เชื้อเป็นโรคไตบ่ลูก
บ่แซ่บเด้
<laughs>
แซ่บบ่
เวลา เอาหมอลำ
ให้สดน้ำแหน่แค้น
มันกับพ่อจำนี้
นี่ล่ะเขาว่าความรักบ่
ความหักเอ้ยไผผู้ผู้ให้พันคน
อืม
แค้น
นี่ดาผัวผัวเพียงเนี่ยฮะ
อืม ผัวตำเกี๊ยวไม่หยิบใส่ตา
เออ ผัวกินยาแม่กินน้ำปลา
กินข้าวจักหน่อยแหน่มันเจ็บท้องเร็ว
อืม
ผัวยางไปหน้า เมียหาของตาม
อืม
แซ่บ
นี่ว่าเอิญมากิ้งข้องกับใบเป่า
แซ่บแซ่บว่าซั่น
แต่ยังกินอ่ะ ผมที่ลูกนี้เบิร์ด
นี่ว่าเอิญมา กิ้งข้องกับใบเป่า
<laughs> วาสนาได้แต่นั่งเบิ่งเนาะ
จักหน่อยเนี่ย ซดน้ำก็ได้ เด้อ มันเค็ม โอ้มึงก็จะกินบ่ปากบ่เบาไรโอ ซดน้ำกูแคน
มาในขั้ว
อืม กูยิ้มแล้วล่ะกินเลย ตามสบาย